หลังจากที่พุฒ พุฒิชัยและจุ๋ย วรัทยาสองสามีภรรยาได้หลั่งน้ำตาออกมาชี้แจงนะคะหลังเจอดราม่าเหตุตอบคำถามไม่ไปร่วมงานไว้อาลัยแตงโมนิดาโดยทั้งคู่บอกว่าไม่ได้ไปคุณจุ๋ยบอกว่าไม่ได้ทำงานร่วมกับน้องนะคะแต่ว่าได้แสดงความเสียใจด้วยวิธีอื่นขณะที่ทางดีเจพุฒเองนั้นก็ไม่ได้ตอบเพียงแค่พยักหน้าเฉยๆค่ะจากนั้นแค่ไม่กี่วินาทีนี่แหละกลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลเลยล่าสุดทางมดดำคชาภานะคะผู้ที่ไปถามคำถามดังกล่าวกับคุณจุ๋ยเนี่ยก็รู้สึกผิดออกมายกมือไหว้ขอโทษทั้งคู่นะคะทั้งจุ๋ยและพุฒด้วยที่เป็นสาเหตุในการทำให้ทั้งสองโดนทัวร์ลงค่ะโดยมดดำเล่าว่าเราก็พอจะทราบนะว่าทั้งคู่เขาเตรียมตัวที่จะมีน้องแต่ก็พูดไม่ได้เลยถามพุฒ จุ๋ยว่าไปงานแตงโมวันไหนก็บอกว่าหนูไม่ได้ไปแค่นี้เลยกลายเป็นกระแสดราม่ามากซึ่งก็ต้องขอโทษน้องด้วยไม่รู้จะขอโทษยังไงเพราะไม่รู้ว่ามันจะเกิดสิ่งแบบนี้ขึ้นนะคะมันเป็นการถามเพื่อที่จะปิดเบรกรายการเฉยๆไม่คิดว่าผลจะออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งเหตุผลที่น้องเขาไม่ไปเราก็รู้อยู่ว่าเขาเตรียมตัวที่จะมีลูกแต่เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกในรายการ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ